สวัสดีค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวปลาแกะนะคะ เมนูที่กำลังเป็นที่นิยมยอดฮิตกันอยู่ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ว่า น้ำพริกนะคะ จะ กินกับน้ำพริกกะปินะคะทุกคน ที่จริงมันต้องเป็นน้ำพริกน้ำปลานะคะ แต่ว่าไม่มีพริกขี้หนูนะคะ ก็เลยกินกับน้ำพริกกะปิแทนนะคะ ก็น่าจะอร่อยแซ่บเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหส่องกระจกเหรอ อู้ <laughs> เอาหวีผมสิลูกหวีผมหวีผมหวีผม นี่ หวีผมหวีผมหวีผมอันนี้ชอบหวีผมสิหวีผม หวีผมแล้วลูกแล้ว ส่องกระจกหวีผมสวยๆหน่อยสิ นะว่าอะไรนะ ฟังไม่เข้ารู้เรื่องเลย โอ้กระจก เอา อันหนูก็หวีผมไงหวีผมหวีผม อ๋อคือย้อนถิ่มยังสั่ง อันนี้อ่ะ ลิซ่าดูดู เออ เบิ่งแก้มเนี่ยแก้มดูแก้มสิ นี่ลูก หวีแล้วแล้ว โอ้ยเนาะ บอกให้หวีก็ไม่หวี หวีให้ตุ๊กตาหน่อยเนาะ หวีผมให้ตุ๊กตาหน่อยลูก เร็วๆมันผมดูผมมันสินี่ ผมมันยุ่งหมดแล้ว หวีแล้ว นี่นั่งลงนั่งลงนั่งลงไม่ต้องเดินลูก เอ้า ขโมยช้อนพี่ขโมยส้อมพี่นั่งลงลิซ่านั่งลง ลูกกันไม่มีส้อมลิซ่าเอาส้อมให้พี่แล้วลูกนี่ลิซ่าแอบเอาส้อมลูกกันมา เอากินไม่ใช้เหรอ ลิซ่านั่งลงลูกเดี๋ยวแม่ป้อนเองหนูนั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลง เออลิซ่านั่งลงเดี๋ยวลิซ่าลิซ่านั่งลง โอ้ยลิซ่าเนี่ย
Ik moet plassen, mama.
อืม อร่อยนั่งลงลูกนั่งลงเร็วๆ นั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลง
Zo, zo, zo. En dan dit zo eraf. En dan zo. Eerst drinken.
Nu moet het ei hier en het alle rijst daar naartoe en dan omdraaien. En nou het rijst weg is, moet ik hem weer omdraaien. Zo. Kijk ik naar dat plaatje? Nee, met je camera.
ฝากเลยลูกฝากอะไร ไกด์ไกด์ไกด์คาเมรา
Welke like, กดแชร์ กด subscribe ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่
คลิปหน้าครับ
คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ให้แม่แกะ โอเค โอเค เดี๋ยวแกะให้นะ จ้า
จ้า อ่า จ้า
อ่ะบ๊ายบายก่อนลิซ่าบ๊ายบาย บาย จุ๊บ
We voel je lekker thuis.
<laughs>
Jij bent welkom in ons huis. Wij zijn je vriendjes. Kom met ons mee. Ovaal.
<laughs>
T.
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานฮอลแลนด์ของเราด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับคุณก็เออ กับ ด้วย
มา
แม่